ผีต้องทำ quest ด้วยนะฮะไม่งั้นฝั่งคนดีไม่จบนะฮะ
ออกซิเจนพัง ไฟพังไปซ่อมไม่ได้นะ
อ๋อใช่ครับซ่อมของพังไม่ได้นะ <laughs> หัวเราะทิ้งท้ายหัวเราะทิ้งท้าย <coughs> อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอวะ ดูแต่ละ quest ผมไปซ้ายก่อนเลยแล้วกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าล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 ะ ไม่เชื่อใจใคร อัวจะไม่เชื่อใจใครอีกแล้วอุ้ย กูว่าแล้ว กูโดนคนแรกอีกแล้ว ฆาตกร
เอ้า
หนูมาจากห้อง MedBay
ไปเร็วจัง
ฆาตกรเรียกจับโจร
แล้วหนูก็เจอศพอะพี่แต่ไม่รู้ว่าใครฆ่า
เร็วมาก ไม่ใช่ผมนะ
ผมกับพี่เน็ตยังไม่ได้ออกจากห้องยังไม่ออกจากโต๊ะแรกเลย
ผมกำลังไปซ่อมไฟ
เมื่อกี้เพิ่งแยกกับเติ้งตอนทัน3 ทุ่ม
อยู่แอดมินกับไอโอทู
สงสัยจะน่ากินอ่ะ
ศพอยู่ตรงไหน
ผมกำลังเดินไปเปิดไฟ
คืออยู่ตรงหน้าประตู MedBay อะพี่เพราะว่าหนูไปทำ quest ไอ้หลอดทดลอง
ห้องหมอเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ไม่รู้เลย
คิดค่ะ
ผมอยู่กับพี่เน็ต
แล้วพี่แนทอยู่กับใคร
ไม่เคยรู้ยังคุยไม่ออกไม่ได้เลย
ไม่ได้อยู่ห้องกลางอยู่เลยนะเมื่อกี้เดินผ่าน
ใช่ผมยังแบบผมก็มองพี่เน็ตทำไมพี่เน็ตไม่เดินวะ
ทีมนี่นะ เดี๋ยวแต่ผมเริ่มจับได้แล้วว่า
แต่ใครที่เดิน
สีอะไรกันอะพี่
ใคร อะไรยังไงนะฮะ
สคริปต์ค่ะ
เราแต่จับกล้องพี่แนทเพราะพี่แนทอยู่ใกล้สุด
เอ้ยแบบนี้พี่เน็ตตายนะ
ผมพอจะจับได้นะใคร
หรือเปล่าวะ
ไม่ตายไม่ตายสคริปต์เยอะกว่าค่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ยังจะย้ำอีก โอ้โหพ่อคุณ
คือ
พ่อคุณยังจะย้ำว่าผมตายดู โอเค อ่ะนะ จากความที่ ผมคุ้นเคยกับจิตแพทย์เป็นอย่างดีนะผมก็สามารถจะจับ โกหก อะไรได้ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าใครเป็นคนร้ายคนหนึ่ง หรือว่า ลองดูไหมผมยืนอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็ ให้เดากันว่าฆาตกรอีกคนเป็นใครอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่าพูดเยอะกันไปอะไร
มีใครหลุดคุยอะไรมาสักอย่าง นะฮะ เอ้ย กูตายคนแรกอีกแล้ว นะครับ เชื่อหมอหมอเรียนมา ยิ่งอยู่กับจิตแพทย์โรคจิตแล้วด้วย ยีหมอมันไซโคผมหนักกว่านี้อีก ออกซิเจนนะ อืม
เจอที่ห้อง Security
เจอศพที่ไหน
จริงๆปิดไฟน่าจะดี
ค่ะ
ผมอยู่กับพี่แนทพี่แนทไม่ได้ไปทางนั้น
กว่านะครับ
โอ้
เดี๋ยวนะเจอศพที่
ออกซิเจนก็เอาฆ่าก็ฆ่ามึง
ไปค่ะอยู่
Security
ใจร้ายจังวะ
กับ
หัวใจโฉดจริง
ไม่เซียนอ่ะคนเนี้ย
เคยเล่นเซียนบ้างอ่ะ
คุณมาร์ติน
หนูเพิ่งเริ่มเล่นไม่กี่สัปดาห์เองอะ
คุณมาร์ติน
พูดกับเรา
อืม
คุณมา
ผมเพิ่งเล่นเมื่อ
ตอนนี้อยู่ที่
ร์ติน
วาน ตอนแรกกับพี่แนทเลย
เมื่อวานแต่เซียนได้
มีความเป็นไปได้
เลือกคุณมาร์ตินดีกว่า
มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นมาร์ตินนะ
ผมตามพี่แนทตลอดเวลา
โหวตคุณมาร์ตินเหรอคะ
จริงก็อยู่กับพี่
เฮ้ย
อ้าวคุณกดไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค โอเค
ก็คิดได้หมดเลย
ถ้าเป็นฆาตกรตามน้ำนะฮะ
มันยกเลิกไม่ได้แล้วเนาะ
หรือไม่ก็
อืม
ใช่ไม่เสีย
ก็ถือว่า
คนที่พูดเนี่ยแหละ
เผื่อถูกแล้วกัน
ว่าอยู่ๆกดมาร์ตินนะ
อาจจะเป็นหนึ่งในกระบวนการก็ได้
รีบฆ่า
อ๋อได้อยู่
อืม อืม
ไอ้โชคดีอากาศมันไม่ได้ทำต่อโชคดี
อืม
เราทำต่อวะ
กลายมาเป็นผีที่ต้องคอยห้ามไม่ให้ใครพูด โอ้โห IO ไม่ใช่ IO1 ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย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 แพ้
เกมนี้ที่กำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เย้
ได้
โอ้ผมเดาไม่ผิดเลยอีกคนนึง พี่เอ๋แน่นอน
ดีใจ
ผมก็เดาไว้แต่แรกแล้ว ว่าอูเปอร์น่าจะเก่ง เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
มาขัง
ไม่รู้อ่ะสองศพหนูฆ่าหนู
ผมไว้ในห้อง
report เองเลยอะ
ใช่เขาขังผมไว้ในห้องแล้วผมก็เดินมาเช็คกล้องจริงผมก็แบบเฮ้ยเริ่มสงสัยแล้วแต่ผมหาไอ้คนยังไม่เจอผมเลยไปเช็คกล้อง
ทำไมไม่ ทำไมไม่สงสัยฆาตกรที่เรียกร้องจับโจร มืดขนาดนั้นคุณเห็นศพผมได้อย่างไร
ผมโดนฆ่าไปแล้ว ผมไม่ทันระวังตัว ผมก็แบบเดินฉีกแล้วนะ
ผมจะจำคำพี่เอไว้เล่นวันเดียวเซียนได้อ่ะ
เลยนะ
อะไรนะ
อืม
จะจำคำพี่เอไว้
อุตส่าห์เดินฉีกแล้วนะ
เล่นวันเดียวก็เซียนได้อะ
ไม่ไม่ไม่ผมจับได้ตรงที่แบบว่าพอเล็งเป้าไปที่ใครคนหนึ่งปุ๊บโหวตเลยรีบโหวตเลย <laughs>
พี่เอ๋ชอบยิงเป้า
ใช่
คนเราจะไม่ใช่แผนสองสามสอง
ไปนะครับ
คนที่รู้เยอะจะตายตลอด
เออใช่ผมตายคนแรกทุกทีอ่ะ รู้เยอะแก เก่งไงต้องโดนเก็บคนแรกแกโอ้เต็ง ใช่ใช่ ผมก็เป็นเงี้ยแหละผม ไม่เก่งเรื่องระวังตัวใช่ถูกต้องฮะ ไม่ไปก็ไม่กล้าไปกับใครแล้วเนี่ย อ๋อคอมมันโดนก็ว่าทำไม ต้องมาที่ห้องคอมนะผมไม่รู้ว่า quest มาตินทำไมไม่แก้คอมวะ อ๋อโอเคโอเค มาติน I'm here ลบชีก ไอ้กูไว้ใจใครไม่ได้เลย อย่าเดินกลับมาฆ่าฉันนะโอ้ยทำไมมันมีแต่ quest ดาวน์โหลดวะ เนี่ยผมไม่เห็นใครเลยเนี่ยเฮ้ย มีความเป็นไปได้ว่า I'm here ไม่ใช่นะ แต่ตอนนี้ผมจะเดินตาม I'm here กลับไปก่อนนะฮะ quest ขึ้นไหม quest ขึ้นไหม I'm here เฮ้ยผมหลบก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I'm here
ผมเห็นพี่แนทวิ่งไป
พบที่ห้องไหนคะ
พี่แนทเหรอ
ผมเห็นพี่แนทวิ่งไป
พี่ก็วิ่งไปวิ่งมาเปล่าวะ
เดินมาเจอพี่เอ๋ศพพี่เอ๋เลย กำลังจะไปซ่อมไฟครับ
พี่ยังไม่เจอพี่เอเลย
หนูเพิ่งสวนกับพี่เอ๋เองนะ
พี
พูดอย่างนี้ไม่ได้
่สวนซ่าสีเขียว คนเดียวเลยที่เจอเมื่อกี้
อย่าม้อยผมสิครับ
มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจครับ พี่ไม่เจอเอเลย
มั่นใจใช่ไหมครับได้ครับ
ครับ
แน่นะครับ ผมเห็นทุกท่านเลยนะครับ
ทำไมน้ำเสียงรอบนี้มั่นใจจังเลย
หนูเห็นสีขาวกับพี่เอ๋อยู่ด้วยกันแวบหนึ่งที่ห้องแอดมินนะพี่แล้ว
น่าจะแน่นอนครับ
คุณมาจิตวิทยา
หนูก็เดินออกมา
เดินผ่านไปเลย
ครับผม
โอเคผมขอพูฟก่อนว่าสีเหลืองไม่ใช่แน่ๆฮะ quest ขึ้นนะผมเห็นแล้ว
เอาไว้ก่อนแล้วกัน เผื่ออาจจะไม่ใช่ก็ได้
อันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ได้ไปทางอื่นเลยขออนุญาต skip นะ กดไม่ทันผมกดไม่ทัน skip ไม่ทัน
ไม่เป็นไร
เพราะคนเดียวก็ไม่ได้หรอ
ผมจะเกาะสีเหลืองนะตอนนี้
ไม่มันต้อง มากกว่า
โอเคผมไปซ่อมกันนะเสียงพี่นัตตี้รอบนี้ค่อนข้างมั่นใจนะฮะ โอเค มีความเป็นไปได้ว่ารอบนี้แกจะไม่ใช่ หรือไม่ก็เก่งขึ้นแล้วอะไร ไข่วะไข่วะไข่นะพี่แนตตี้เดินผ่านไป ผมขอเดินสวนเลนก่อนนะ เฮ้ย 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 เอ้ยทำไมไปต่อไม่ได้วะ ใครปิดประตูเนี่ย ใครปิดประตูเนี่ย โอเค I'm here I'm here โอเค อย่านะ อย่านะ ฉันค่อนข้างจะมั่นใจนายนะ I'm here มาทำ quest ดาวก่อนดีกว่า อย่า อย่า อย่านะ อย่านะ ใครวะ โอเค I'm here น่าจะซ่อมได้ครับผมไปอีกอันหนึ่งเลย เฮ้ย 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 โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนแน่แอนแน่ แอนแน่ ทำไมมัน โอ้โห รูดการ์ดใช่ไหม quest ขึ้นครับ อย่านะ โจรคู่ป่ะ ใครมันปิดประตูอีกแล้ววะ
ผมสีขาวพี่แนทอยู่ด้วยกัน
เจอที่ศพที่ห้อง ห้องกล้องวงจรปิดอะพี่
ห้องวงจรปิด
ใครครับ
เอาอย่าติด
เดี๋ยวใครอยู่กับเฮียนะนะอยู่กับสีมิ้นท์นะฮะ
เฮ้ย มีคนอยู่นะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ห้องล็อกแล้วมีคนหนึ่งอยู่ในห้อง storage แล้วเช็คจากห้องแอดมินแสดงว่าคนที่จะไปห้อง security ได้ก็มีอยู่คนเดียว
เมื่อกี้ผมอยู่ห้องแอดมินกับพี่นัตตี้กับใครอีกคนนึงนะฮะ
ก็คือคนที่ มาร์ตินใช่แล้วเรา
มาติน
หนู
สามคนอยู่
ใช่ไหมฮะ
อยู่ห้อง Upper
ด้วยกัน
อ๋อโอเคโอเค
Engine หนูกำลังเติมน้ำมันอยู่ค่ะ
ผมโดนขังอยู่ใน storage
แล้วผมเปิดประตูเข้าไปไม่ได้อ๋อโอเค
ใช่ เพราะฉะนั้นก็
ตอนโดนขังเนี่ยคนที่ขังคือเขาต้องอยู่ในนั้นด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นครับ
แต่ว่าคนที่โดนแต่เขาโดนขังใน
ขังที่
storage ใช่ไหมอ่ะทีนี้มันแสดงว่ามีอยู่คนเดียวที่สามารถไป หาคนคนนั้นได้ หาคนที่ตายได้
คนล็อกก็จะสามารถอ๋อล็อกแล้วก็ โผล่เข้าไปในท่ออะไรเงี้ยออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็
ผมยังไม่เคยเล่นแบบนั้นเลยว่าแต่โหวตใครนะ
ใช่สิครับ <laughs> บอกก็ด้วย
ไม่รู้
ไม่พี่นัตตี้อยู่กับเราไม่โห
ไม่คือไม่รู้ให้โหวตใครไงบอกสีผมแล้วกันนะ
เติมไปซะแล้ว
หลุดครับ
จ้ะ ห้องเดิมเนาะ
โอ้ยโอ้ยกดไปหลบโอ้โหนั่นไงนั่นไง เอ้ย เนี่ยเห็นไหมใครดูฝั่งขวาสุดนะฮะจะเห็นว่าปืนมันจะโยกซ้ายโยกขวานะฮะแล้วถ้าไปยืนชิดๆอ่ะปืนมันจะยิงกระสุนออกไปด้วยนะฮะ สำหรับคนที่มายิงปืนมาทำ quest ยิงปืนนะฮะ ตอนนี้ผมเหลือแค่ ว้า ห้องไฟฟ้าครับผม อย่านะอย่านะ อย่านะ ผมว่าผมน่าจะ <gasps> พี่นัตตี้
เมื่อกี้อยู่ด้วยกันสี่คน
เจอศพที่ห้องไฟฟ้าค่ะ
พี่แนทครับ
ผมเห็นพี่แนทเดินเข้าไป
สีเหลือง สีม่วง
คน
สีเขียว อยู่ห้องเดียวกันหมดเลยฉะนั้นพี่แนท้น่า
พี่นัตตี บ๊ายบ
อยู่กับมา
จะใช่
าย
ตินอยู่กับ
ใช่ผมเห็นพี่แนทเดินเข้าไป
บ๊ายบาย
เพราะว่าอยู่ห้อง
แล้วก็เหมือนหลุดไปด้วยหนึ่งคน
under lower กันหมดทุกคนยกเว้นพี่แนตตี้
แสดงว่าผู้ร้ายหลุดไปอีกหนึ่งคนนะฮะ
ยาก ตานี้ยาก
ไปกันหมดเลยนะครับ
อยู่ในเรื่องหมดเลย
ไม่รู้อะไรเลย
แหมพออยู่ด้วยกันสี่คนก็
มอบนะครับ
ฉันแค้น
พี่แนทบอกตัวเองก็ได้นะครับ
เอาเผลอกด
เร็วฮะเร็วฮะ ผีอยากพูดนะเร็วฮะ ผีแค้นนะ เอมี่เหรอ พี่แนตตี้ โอเค จะทำ quest ให้เสร็จนะฮะ บ้าจริงๆ ไม่ถ้าเป็นผมผมจะเดินถอยออกมาก่อนแล้วค่อยเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ โอ้โหแล้วเขาจับกลุ่มกันอย่างนี้บ้าจริง จริงๆถ้าเมื่อกี้ จับพี่แนตตี้ไม่ได้ ฝั่งพี่แนตตี้จะชนะนะ โอเค quest ผมเสร็จแล้ว ไป รีบไปปิดออกซิเจนนะ ใครคือฆาตกรอีกคนวะ เฮ้ยอูเบอร์ว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่ใช่อูเบอร์ว่ะ เอ๊ยยังไงสิ เนี่ยปืนมันจะยิงเลเซอร์ออกไปนะ เฮ้ยอ๋อโอเคมาได้แค่นี้ อร่อย เด็กกูอร่อยเลย <laughs> โดนกินอีกแล้วอยู่ไม่จบอีกแล้ว นี่แหละจังหวะซ้อนกันเนี่ยจังหวะซ้อนกันเนี่ย ถูกต้องที่สีเขียวไม่เข้าไปนะฮะ เพราะถ้าสีเขียวเข้าไปคราวนี้จะงงว่าใครเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งไปทำ quest สิวะ ใครอะ ใครอะ ใครไม่ทำ quest อะ ผีไม่ทำ quest ป่ะ หรือไม่ก็คนเนี่ยนะฮะ อย่าแยกอย่าแยก เฮ้ยเฮ้ย มิสเตอร์ทีเค quest ไม่ขึ้นนะมิสเตอร์ทีเค เฮ้ยแล้วทำไมพวกคุณไม่ไปทำ quest กันล่ะฮะ ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นมิสเตอร์ทีเค แต่ว่าพีเคพลาดแล้วล่ะเพราะนี่มาสองคน ยังไงสิ ไม่ทำ quest กันเหรอ <laughs> ยังไงสิ เอ๊ะ หรือว่าผีไม่ทำ quest เอ๊ะ แล้วผีก็ ผีไม่ทำ quest หรอ คืออะไรครับเนี่ย เรียบร้อยสีเขียว
ชัดเจนครับคุณกบครับ ผมกับสีเหลืองด้วยกัน
ผมเจอศพเดินมาเจอศพเลยครับ
เรา
ไม่เนียนด้วย
สีเขียว เรากับสีเหลืองด้วยกันตลอด
เดี๋ยวมอบครับ
ยอมซะ
จับกลุ่มกันแบบเอายากมาก
เราว่าเรา
ฆ่ากันเป็นพวนด้วย
จะแอบจับได้ตั้งแต่อากาศและเดินแอบอยู่ข้างนอกไม่มียิงอยู่ที่ท่ออากาศ
คือสี่คนเกาะกันเป็นกลุ่มพอแยกมาปุ๊บโดนเขียวหักคอเลย
แล้วก็อีกสองคนก็อยู่ด้วยกันพอดี สุดยอด
ผมก็หมดคำพูด
ยาก มันต้องทำให้แตกให้ได้พี่
ผมสงสัยว่าใครไม่ทำ quest อีกหนึ่งคนเนี่ย
ใช่ผมจับแอบจับได้ตั้งแต่ตอนท่ออากาศแล้วเขาไปยืนอยู่คนเดียวคนอื่นเขาทำอากาศหมดเลย
นี้จบเกมเลยครับ
จบไปแล้ว
จบแล้วก็แป้งเข้ามาเลยค่ะ
มามะ
นานมากการเมื่อกี้
มีใครไม่ทำ quest อ่ะ ผีก็ต้องทำ quest นะ
เกมยาวที่แท้ทรูเลยเมื่อกี้
คือเมื่อกี้ quest หลอดเขียวไม่ขึ้นเลย เหมือนกับคนทำ quest ไม่เสร็จเลย
ไม่ทำกันจะเสร็จแล้วครับเหลือแค่สแกนมือ